แม่นหยังอันแนวนี้ ฮะ แม่นหยังอันแนวนี้
มันโพด
ลุกขึ้น แหกโค้งบ่ ชนเสาเลยทีนี้ รถแหกโค้งชนเสา เกิดอุบัติเหตุ โอ้ย มาลุก เดี๋ยวแต่งรถให้ เราก็มีรถมาสองคันนะครับ นี่หนึ่งคัน อันนี้เพื่อนซี้เขา เดี๋ยวเราก็จะทำให้เพื่อนซี้เขาหนึ่งคัน อยู่ดีๆ นิ่งๆ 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 มันมีเพื่อนแล้วนี่หว่า โอ้ย โอ้ย อ้าว ไอ้นั่นไม่มา ไม่มา โอ้ย เอ้ย เอา ไม่ใส่ ไม่ใส่ ไม่ใส่